สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับ เป็นทีเด็ดเต็มเตียนนะครับ ซึ่งเราเจอเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับวันอังคารนะครับก็เป็นศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับ จัดที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ จัดโดยทีมงานพีดีนะครับ ก็ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู หกโมงเป็นต้นไปนะครับ วันนี้คัดมาเรียบร้อย สาม รายนะครับ จัดมาให้แล้วนะครับ จะมีใครบ้าง ก่อนที่ไปดูกันนะครับ ขอบคุณทางสปอนเซอร์ของเรานิดนึงนะครับ ขอบคุณทาง at muay สองสอง เป็นอย่างสูงนะครับ มาลุยกันนะครับ วันนี้มีทั้งช่วงแรกและก็ช่วง สอง เลยนะครับ ไปกันที่คู่รองรายการก่อนเลยครับ ตัวแรกที่จะให้กันครับ เป็นคู่ของสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันนะครับ เจอกับทางด้านไอ้เจ้าสมบัติสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์เท่ากันนะครับ สิงห์เอกมัยเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า ลดจุดห้า ส่วนสมบัติเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสอง ลดจุดสองนะครับ เลทเปิดอยู่ที่สิงห์เอกมัยนะครับ มุมแดงต่อ ห้าสี่ นะครับ มุมแดงต่อ ห้าสี่ นะครับ รูปร่างเนื้อตัวก็ถือว่าใกล้เคียงกัน สมบัติจะดูลอยๆกว่านิดหนึ่งนะครับ จะดูลอยๆกว่านิดหนึ่งนะครับ คู่นี้เพื่อนเพฟอร์มหลังนะครับทางด้านเจ้าสิงห์เอกมัยเนี่ยนะครับ มวยจากนครสวรรค์นะครับ ซ้อมอยู่ศิษย์กำนันเหน่ง ชื่อเดิมก็ไอ้เจ้าเมืองชัยศิษย์กำนันเหน่งนั่นแหละนะครับ ช่วงหลังเนี่ยนะครับ ก็ชนะติดกันมาสองไฟต์แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีชนะโล่เงินชนะชรัตนะครับ แล้วก็มีแพ้ไอ้เจ้ายอดศิลปะ หลังจากนั้นเนี่ยชนะรุ่งเรืองเล็กและก็ชนะเพชรบัญชา ก็จะเห็นได้ว่า ห้า ไฟต์เนี่ยสะดุดแพ้แค่ไฟต์เดียว ส่วนได้เจ้าสมบัติหลวงศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับ หรือว่าสีคูณเล็กสจต้งปาจีนนะครับอภิชาติมวยไทยยิมนะครับ มวยจากบุรีรัมย์ย้ายมาซ้อมอยู่ที่ค่ายอันสุขุมวิทนะครับ ของพี่อันนี่แหละนะครับ ประเภทมวยขวาจังหวะมือครบเครื่องนะครับ สาดแข้งขวางหน้าค้ำเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วนะครับ แต่ฟอร์มหลังไม่ดีเลยนะครับ ห้า ไฟต์เนี่ยแพ้ไปสี่ ชนะแค่หนึ่ง สวนทางกันเลยนะนะครับ แพ้แมนยูนะครับ แพ้ยอดยอดจอมยุทธ แพ้มณีแดง แพ้เพชรเจ้าพระยา ล่าสุดกลับมาแจ้งเกิดแล้ว ชนะน็อกไอ้เจ้าเตียวหุยมาได้นะครับ ส่วนตัวผมผมยังมองว่าเอ่อมันมันกลับมาแจ้งเกิดได้ก็จริงอ่ะ แต่มันยังไม่ค่อยเอ่อมันยังดูแบบไม่ค่อยมั่นคงทั้งเท่าไหร่นะครับ เลยจัดไปที่นั่นนะเจ้าสิงห์เอกมัยแล้วกัน น่าจะผ่านได้นะครับ มาถึงรายที่สองที่ให้กันเป็นคู่เอกของรายการนะครับ เป็นคู่ของทางด้านในเจ้าเพชรท่าเรือนะครับอกิจเกษมเจอกับทางด้านเพชรชวลิต กรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด กับ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ อัน หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์เท่ากันขออภัยนะครับทางด้านเจ้าเพชรท่าเรือเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ ลดจุดสี่ ส่วนเพชรชวลิตมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง ลดจุดสอง รูปร่างเนื้อตัวเนี่ยต้องบอกว่าเพชรชวลิตลอยกว่าใหญ่กว่าชัดเจนเลยแหละนะครับลอยใหญ่ลอยกว่าใหญ่กว่าชัดเจนนะครับ เรทเปิดอยู่เพชรชวลิตนะครับเป็นต่อ สิบเเอ็ด แปด นะครับเพชรชวลิตต่อ สิบเอ็ด แปด นะครับไปดูกันนะครับพื้นเพฟอร์มหลังไอ้เจ้าเพชรท่าเรืออกิจเกษมนะครับเพชรหรือว่าเจ้าเพชรซีต้ากบวัฒนภูเก็ตมวยไทยนะครับมวยจากระนองซ้อมอยู่ที่เด็ดเก้าสิบเก้านะนะครับประเภทมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องนะครับเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าค้ำดันแทงดีนะครับช่วงหลังก็มีชนะคะแนนเพชรสุพรรณเสมอเพชรอนุวัฒน์ชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์และก็แพ้เจ้าสมเด็จปิ่นสินชัยส่วนนั้นเจ้าเพชรชวลิตนะครับกองพลานทหารที่สี่สิบแปดหรือว่าเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือสอจิตพัฒนาเดิมตัวเดียวกันนะครับมวยจากสตูลนะครับซ้อมอยู่ที่ราชประชานุเคราะห์ก็เป็นทหารราบนะครับที่กรมทหารพรานสี่สิบแปดจังหวัดนราธิวาสนะครับประเภทสูงยาวฝีมือครบเครื่องนะครับหมัดศอกดีนะครับรวดเร็วนะครับทั้งคู่เนี่ยดีกรีแชมป์ด้วยกันทั้งคู่นะครับฟอร์มหลังของเพชรชวลิตเนี่ยนะครับก็มี ชนะน็อกทนายเจ้าพลังหนุ่มนะครับเกียรติชัยยุทธมานะครับก็ถือว่าเคลื่อนไหวร่างกายมาสองไฟต์แล้วนะครับหลังจากที่หายไปนะครับไปเป็นรับราชการทหารนะครับกลับมาสองไฟต์นะครับก็แพ้หนึ่งชนะหนึ่งนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมยังชอบลูกความใหญ่ของนายเจ้าเพชรชวลิตอยู่นะจัดไปที่เพชรชวลิตแล้วกันนะครับเพชรท่าเรือวันนี้เล็กอะเตะแล้วมันอาจจะไม่สะเทือนแล้วก็ซ้อมที่เด็ดด้วยนะครับดูแล้วอาจจะกรรมการจะไม่ค่อยชอบด้วยที่นี่นะครับถัดมาครับคู่ที่ห้าของรายการครับเป็นช่วงที่สองแล้วนะครับสุดยอดมวยเด็กเลยนะครับยอดเพชรโทบูมเด็กเซียนนะครับเจอกับสิงห์ชุมพลสิงห์ชุมพลนะครับนออนุวัฒน์ยิม สามสิบห้าจุดห้า กิโลกรัมทั้งคู่ชั่งได้ตามพิกัดนะครับรูปร่างเนื้อตัวเนี่ยสิงห์ชุมพลใหญ่กว่าลอยกว่าแต่เลทเปิดอยู่ที่ทางด้านในเจ้ายอดเพชรโทนะครับเป็นต่อ สองหนึ่ง เลยนะครับก็ไอ้เจ้าแฝด แฝดคู่นี้นี่มันเป็นแฝดที่ต้องบอกว่าเก่งทั้งคู่อยู่แล้วนะครับล่าสุดเนี่ยชนะไอ้เจ้าเพชรแก้วกล้ามาส่วนสิงห์ชุมพลเนี่ยนะครับแพ้นอกเจ้าเดชฤทธิ์มานะครับส่วนตัวผมไปที่ยังได้เจ้ายอดเพชรโทแล้วกันนะครับเหตุผลไม่มีอะไรมากนะครับเลทไปขนาดนี้ก็ตามน้ำกันไปนะครับมาสรุปให้หน่อยนะครับสามรายที่ให้กันเนี่ยนะครับก็จะมีคู่รองเลยนะครับไอ้เจ้าสิงห์เอกมัยหนึ่งรายแหละนะครับแล้วก็ไปที่ยังได้เจ้าเพชรชวลิตนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่ทางด้านเจ้ายอดเพชรโทนะครับนี่คือเด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันทุกๆช่องทางเลยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ